สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆชาวริวทุกคนนะครับผมมื้อนี้ก็ มาทุ่งนานะครับผมที่นี่ก็ พอดีเห็นปลาค่อนครับผมเจอปลาค่อนครับ ก็เลยว่าสิเอาสวิงนะครับ มาอันนั้น มาช้อนนะครับผมว่าสิได้ปลาบ่นะครับผมเดี๋ยวลองเบิ่งนะครับเด้อ อุ๊แต่ว่าลงบ่ได้นะครับ อู้มีปลาซิวครับ เอา ได้ปลาหมอ อืม เดี๋ยวครับโอ้โห มีปลากระเดิด <laughs> มีปลากระเดิดมีปลากระเดิด เดี๋ยวไปล้างก่อน อู้ นี่ทุกคน มีปลา เดี๋ยวนะ นี่ครับ มีปลาโอ้ยมีปลาหมอ ปลาหมอตัวหนึ่ง แล้วก็หอย แล้วก็มีปลานี่นะ ปลาอะไรวะ เดี๋ยวเราจะเอาไปปล่อยนะครับ เนี่ยเราจะเอาไปปล่อยลงเพราะว่า เดี๋ยวน้ำตัวนี้มันจะแห้งนะครับผม เราจะไปปล่อยตรงลงตรงเนี้ย เดี๋ยวโอ้จะดิ้นไปไหนเนี่ย จะไปปล่อย ต่ออายุให้มันอีกหน่อยหนึ่งนะครับ นี่เราจะเอามันมาปล่อยลงตรงนี้ครับลงที่มันน้ำเยอะๆหน่อย ต่ออายุให้มันอีกหน่อยหนึ่งนะครับโอ้ย โอ้ นี่ครับ ปล่อยปล่อย ช่วยเหลือมันครับเดี๋ยวมันตายเพราะว่าไอ้สักหน่อยน้ำมันคงแห้ง แต่ว่าไอ้นี่ดิ เออ รอดแล้วมั้ง <laughs> ไม่รอดเหรอ สะบัดหน่อย สะบัดสะบัดสะบัด มีตัวหลุดบ้างไม่หลุดบ้างเอาทีนี้เอา หัวสุบเข้าไป เรียบร้อย ช่วยได้หลายสิบชีวิตอยู่ครับ นี่ครับ โอ้ เดี๋ยวเราจะไปตักต่อนะครับอีกเพียบเลย วันนี้เราจะมาช่วยนะครับเรามาช่วยปลา ปลาที่มันอยู่ในในหนองเนี่ยครับ เพราะน้ำมันจะแห้งไง พอถ้าน้ำมันแห้งแล้วทีนี้พอน้ำแห้งมานกมันจะมากินไง เราก็ช่วยเท่าที่ช่วยได้แล้วกันนะ โอ้หนึ่งตัว สองตัว โอ้ย ผมช่วยไม่ได้ทั้งหมดอุ้ยได้เยอะนี่เป็นสิบตัวแล้วครับตัวนี้ สิบตัวแล้ว อ้าว โอ้ได้เยอะครับนี่ทุกคน นี่นี่นี่ ดูกล้องเห็นปะกล้องไม่เห็นแน่เลย นี่ครับปลาซิว เดี๋ยวเราจะไปปล่อยตรงนี้นะครับ นี่ เราจะให้มันลงหนองน้ำใหญ่ วันนี้มาช่วยปลาครับมาช่วยปลา เดี๋ยวถ้าน้ำมันแห้งไปกว่านี้เดี๋ยวนกจะมากินครับ แต่ว่าดู ดูความอนาถาของสวิงครับ <laughs> ตลก เดี๋ยวเราจะ ตักอีกนะ แต่คงช่วยได้ไม่หมดหรอกช่วยได้เท่าที่ช่วยได้แล้วกันเพราะว่า ไอ้นี่เด้มัน เรามาในชุดไม่พร้อมเท่าไหร่ โอ้ โอ้สิบแล้วครับ สิบตัวแล้วโอ้ได้เยอะแล้ว โอ้ เราจะช้อนไปเรื่อยๆนะครับ โอ้เยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆ โอ้เยอะ อย่างน้อยก็ หลายสิบตัวแล้วครับช่วยวันนี้ เพราะถ้าน้ำมันงวดไปกว่านี้นะครับนกมันจะมา โอ้เยอะแล้วครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนกล้องดูก่อน กล้องเห็นไหมครับ นี่ ไหนวะกล้องอยู่ไหนวะ โอ้โหเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมหลายตัวเลยเราก็จะไปปล่อยลง เราไปปล่อยลงน้ำตรงนี้นะครับ นี่ น้ำมันเป็นน้ำที่มัน น้ำที่มันแบบสะอาดสะอาดนะ เนี่ยปล่อยแล้วครับ โอ้ลอยไปแล้วครับ ฮะเจอน้ำใหม่ เจอน้ำใหม่ลอยฉิวเลย ไปแล้วหลายหลายสิบตัวนะครับ ก็อย่างน้อยก็ช่วยได้ไม่เยอะก็นิดนึงครับ ดีกว่า ให้เขาได้ขยายพันธุ์ต่อไป โอเคครับ ฝากด้วยนะครับผมวิถี วิถีชีวิต ถ้าเราเจออะไรเราก็ช่วยช่วยได้ก็ช่วยไปก่อนนะครับ แต่ถ้าเราไม่ช่วยเราก็เอาไปทำเป็นอาหาร <laughs> แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้เอามาทำเป็นอาหารนะครับเพราะว่าเรา เห็นแบบว่า น้ำมันงวดแล้วครับเราก็เลยจะจะปล่อย เห็นไหม ช่วยได้เยอะอยู่เหมือนกันเดี๋ยวตอนเย็นนะครับ ผมมี ผมมีกระชอนที่มันยาวกว่านี้เดี๋ยวจะอาจจะเอามาช่วยตอนเย็นอีกทีนึงนะครับผมโอเคครับฝากด้วยนะครับผม